ภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และบทรัตนสูตร ก่อนที่คณะเจ้าภาพผู้มีบุญจะได้ร่วมกันถวายพวงมาลัยมะลิ และจุดประทีปบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ถวายเป็นพุทธบูชา พร้อมทั้งร่วมพิธีปิดทองดวงแก้วบรมจักรพรรดิ โดยผู้แทนสาธุชนปิดทองดวงแก้วบรมจักรพรรดิ คือกลุ่ม เอ็ม ซี ที เอ็กซ์ พลังศรัทธา กัลยาณมิตรสิริพร กาญจนะเรขา และกัลยาณมิตรภัทรา อูเพชร จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยกัลยาณมิตรบุญยูรุผักชีเป็นประธานทอดผ้าป่า ส่วนพิธีถวายกองบุญ เผยแผ่วิชาธรรมกาย นำโดยกัลยาณมิตรจุฑามาศสุขบันเทิงเป็นประธาน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์และสาธุชน ก็ได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวให้โอวาท พร้อมทั้งมอบของที่ระลึกแก่เจ้าภาพสหวาระเดือนเกิด และแจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายเท็กซัสจะจัดขึ้นในโอกาสต่อไป เพื่อให้สาธุชนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ